พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก จัดการอบรมให้ความรู้ การเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาค ขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีและเด็กพิการค่ะ ที่ห้องเวียงวังโรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์อำเภอเมืองจังหวัดตาก นายภูริทัศน์มีแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากนำสมาชิกผู้พิการในเขตพื้นที่5อำเภอชายแดนจังหวัดตาก จัดโครงการเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาค และขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อสตรีพิการและเด็กพิการ ประจำปี 2558 โดยมีนายกิติสืบสันติพงศ์รองเลขานุการสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย ประธานเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับจังหวัดตากกล่าวรายงานและให้การต้อนรับ นายภูริทัศน์มีแก้วพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากกล่าวว่า การจัดให้มีโครงการเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาค และขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อสตรีพิการและเด็กพิการ อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อติดตามและประเมินผลในประเด็นของความก้าวหน้าและผลการดำเนินงาน เพื่อการบรรลุภารกิจในแต่ละระดับทางภาพรวมของแผน เป้าประสงค์ ยุทธศาสตร์ และระดับโครงการ โดยคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดตาก เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนพิการ ให้ได้รับสิทธิอย่างเสมอภาค ทั้งทางด้านการแพทย์ การศึกษา ความรู้ความเข้าใจในกฎหมาย และการบังคับคดี เพื่อสิทธิประโยชน์แก่ผู้พิการ กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งคมนาคม ที่คนพิการควรรู้ กิจกรรมการเข้าถึงสิทธิประโยชน์และบริการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ โดยทีมวิทยากรจากสมาคมคนพิการทางกาย และการเคลื่อนไหว 4 กลุ่ม ผู้แทนจากสำนักงานอัยการ ผู้แทนโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมอบรมให้ความรู้แก่ผู้พิการ เพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มสตรีผู้พิการและเด็กพิการ ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมได้อย่างเสมอภาพและดียิ่งขึ้น